สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามานำเสนอเรื่องสุขอนามัยนะคะ โรคที่เกี่ยวข้องกับสุขอนามัยของเด็กนะคะ โรคที่หนึ่งก็คือโรคอุจจาระร่วงนะคะ สาเหตุก็คือเกิดจากเชื้อไวรัสและปรสิตค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ ล้างมือด้วยสบู่ก่อนกินอาหารค่ะ ใช้น้ำสะอาดและอาหารที่ปรุงสุกค่ะ สามนะคะก็คือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในช่วงหกเดือนแรกค่ะ อันนี้จะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับโรคอุจจาระร่วงค่ะ
ว่าพบเหตุท้องเสียใหญ่กันในโรงเรียน สาธารณสุขระบุนะครับว่าหลังจากส่งไปตรวจคาดว่าจะใช้เวลาอ้าวเจ็ดวันเหรอ โรงเรียนก็เลยปิดโรงเรียนเมื่อวานนี้นะครับ เพราะเห็นเป็นการระบาดของกลุ่มเด็กจำนวนมาก และเป็นโรคที่ติดต่อกัน รวมถึงมีรายงานว่าคนในครอบครัวของเด็กติดเชื้อไวรัสจากเด็ก ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพลังช้างเผือกพัฒนรีช่างเหล็กบอกนะครับ
ออกมาตรการการป้องกันเบื้องต้นนะคะ หยุดเรียน หนึ่ง วันค่ะ ฉีดแอลกอฮอล์และทำความสะอาดห้องเรียนทุกระดับชั้น และจะทำความสะอาดทั้งในและนอกโรงเรียนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงด้วย ทำความสะอาดวันที่ เก้า วันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดการเรียนการสอนวันจันทร์ตามปกติ
อีกโรงเรียนหนึ่ง
โรงเรียนแกลงค่ะ ทางผอ.โรงเรียน ผอ.ปรีชาก็บอกว่า ห้า วันที่ผ่านมา มีนักเรียนท้องเสียรวมกว่าร้อยรายนะคะ นับมาตั้งแต่ สี่ พฤศจิกายน หนึ่ง คน วันที่ ห้า สิบสาม คน หก พฤศจิกายน หกสิบเก้า คน วันที่ เจ็ด สามสิบเอ็ด และวันที่ แปด เมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ คนค่ะ
นี่ก็รวมกันแล้วก็ร่วมสองร้อยคนเหมือนกันท่านผู้ชมฮะฝ่ายควบคุมโรงพยาบาลแกลงได้มีการเก็บตัวอย่างสวอปก้นแล้วก็มือหาเชื้อแต่ยังไม่พบว่ามีเชื้อก่อโรคนะครับเบื้องต้นโดยนักเรียนต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยสามสิบคนนะครับ
กลุ่มแรกก็คือคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวตัวร้อนค่ะ กลุ่มนี้ สามร้อยยี่สิบห้า คนนะ
ต่อไปนะครับโรคที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ จะเป็นโรคพยาธิในลำไส้ครับ สาเหตุกินอาหารหรือว่าดื่มน้ำที่ปนเปื้อนไข่พยาธิเช่นพยาธิไส้เดือนครับ วิธีการป้องกันรักษาความสะอาดของอาหารและน้ำดื่ม สอง ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าป้องกันเวลาลงดินครับ แล้วก็ถ่ายพยาธิเป็นประจำครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอข่าวครับ
เมื่อวานนี้มีคลิปภาพจากอีซอขยี้ข่าวอีซอเป็นกรณีภาพพยาธิตัวตืดตัวตืดมันล้นลำไส้ทะลักออกมาจากปากเอาตั้งใจให้ดูเพื่อจะเตือนสติกันท่านผู้ชมเพราะอีซอเนี่ยเขาบอกเหมาะสำหรับคนชอบกินดิบควรดูไว้
พวกซอยจุซกเล็กลาบดิบ ถ้าเป็นตืดวัวเนี่ยจะยาว ห้าถึงสิบ เมตร ถ้าตืดหมู สองถึงสี่ เมตรค่ะ
ดูภาพไปด้วยความตั้งใจ
นะครับส่วนต่อไปนะครับจะเป็นโรคมือเท้าปากนะครับ สาเหตุนะครับการติดเชื้อไวรัสนะครับ เช่นคอเซคายไวรัสนะครับ วิธีการป้องกันนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะหลังสัมผัสสิ่งที่สิ่งสกปรกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ของเล่นหรือพื้นผิวที่เด็กชอบสัมผัสนะครับเอาละครับเรามาดูวิดีโอของโรคเท้าปาก
โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบได้ตลอดทั้งปี แต่จะพบมากที่สุดในช่วงหน้าฝน โดยในแต่ละปีจำนวนเด็กที่ป่วยเป็นโรคนี้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นหากคุณพ่อคุณแม่เข้าใจสาเหตุและการป้องกัน ก็จะสามารถดูแลลูกน้อยให้ห่างไกลจากโรคมือเท้าปากได้ไม่ยากเลยครับ โรคมือเท้าปากเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชื่อเอนเทอโรไวรัส พบการระบาดมากในช่วงฤดูฝน อากาศเย็นและชื้น พบได้บ่อยในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปี ติดต่อโดยการสัมผัสน้ำมูก น้ำลาย ผื่น ตุ่มน้ำใส อาการส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากมีไข้ มีผื่นที่มือหรือที่เท้า ลักษณะผื่นจะเป็นตุ่มแดงๆ หรือตุ่มน้ำใส และพบแผลในปาก กระพุ้งแก้ม หรือที่ลิ้น บางคนเป็นเยอะก็จะลามมาที่รอบๆริมฝีปากได้ ภาวะแทรกซ้อน โรคนี้ส่วนใหญ่มักจะหายได้เองภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน แต่อาจมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่น ก้านสมองอักเสบ แม้จะพบน้อยประมาณ หนึ่งถึงห้า รายต่อปี แต่ก็มีโอกาสทำให้เสียชีวิตได้ ด้วยเหตุนี้พ่อแม่ต้องสังเกตให้ดีว่าเด็กมีอาการที่น่ากังวลหรือไม่ เช่น ถ้ามีอาการซึมลง หายใจหอบ ชัก เกร็ง หรือมือสั่น ขาสั่น เดินเซ ปวดศีรษะมาก หมดสติ ถ้ามีอาการเหล่านี้ควรรีบมาพบแพทย์ทันทีนะครับ การแพร่เชื้อระยะ
ต่อไปจะเป็นแนวทางการป้องกันปัญหาสุขอนามัยในในเด็กนะครับ หนึ่ง สุขอนามัยส่วนบุคคล ฝึกเด็กแปรงฟันวันละสองครั้ง แล้วก็สอนการล้างมือให้ถูกวิธีด้วยน้ำและสบู่ สอง อาหารและน้ำดื่ม เลือกอาหารที่สะอาดและผ่านการปรุงสุก สอง ใช้น้ำสะอาดสำหรับดื่มและทำอาหาร ต่อไปสิ่งสิ่งแวดล้อม รักษาความสะอาดในบ้านและพื้นที่เล่นของเด็ก สอง ทิ้งขยะและของเสียในที่ที่เหมาะสมครับ ต่อไปการสร้างภูมิคุ้มกัน พาเด็กไปรับวัคซีนตามกำหนด ตรวจสุขภาพเด็กเป็นประจำ การส่งเสริม การส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีตั้งแต่เด็กและช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ ให้เด็กช่วยให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรงทั้งในปัจจุบันและอนาคตครับ
ขอบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ